ตอนนี้ถึง ซาเลรีเจนชะอำบีชรีสอร์ทแล้วนะครับ ปั่นมา ระยะทาง ดีครับ หนึ่งร้อยกิโล เหนื่อยมากครับขอบอก สุดยอด แต่ก็มันดีครับ เฮ้ยชิม เล่นมากไปหน่อย เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ เกือบฟ้อมแล้วครับเกือบฟ้อมแล้วครับ ลอยแป้งครับ แต่ละคันนี้ขาแรงนะครับ แล้วเราก็มาถึงจุดหมายจนได้ครับ โอ้วิวสวยมากเลยครับ ข้างทาง งดงามงดงาม เอ๊ะ เอ๊ะ ชะอำบีช รีสอร์ทแอนด์สปา จักรยานมาประมาณ ห้าร้อยคัน รถนำขบวนเบื้องฉี่ ดีครับ สถานที่กว้างขวาง ดีครับ
ครับผม
ดีครับ ถึงแล้วนะบัดนี้ณบัดนาว เมื่อยมากครับ ตะคริวกินครับ แต่ก็โอเคระดับหนึ่ง มันระดับหนึ่ง นี่รถมาสองรถ นี่ครับ
ด้านล่างได้เลยนะครับ
อันนี้คือ
สำหรับ
หน่วยบริการ
สมาชิกที่รอถุงนะครับสักพักสักแป๊บนึงนะครับไม่เกินห้านาทีครับรถกำลังมาครับ แล้วก็ท่านที่ฝากกระเป๋าไว้กับรถทัวร์นะครับสักพักนะครับพอดีรับสมาชิก
ขึ้นกันดีกว่า นี่ช่างกล้องครับ ช่างถ่ายภาพ